สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมปิ๊กเลสเม Channel ชาวคแมอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากห่างหายไปนานแสนนานนะครับ ก็วันนี้พามาชมตู้ขนาด สิบสอง ติ้วเออสิบสอง นิ้วนะครับ ไม่ใช่ สิบสอง ติ้วดิ อ่ะสิบสอง นิ้วแม่เหล็กร้อยเจ็ดสิบสอง ก้อนนะครับ แล้วก็เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้ว สี่ ดอก แรมจาน สี่ นิ้ว สี่ ดอกนะครับ เอ่อคู่กับเครื่องเล่นขนาด หนึ่ง ดิน หนึ่ง ตัว preamp เจ็ด band หนึ่ง ตัวนะครับ วัดโวลต์สวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านหลังก็จะ จะมีพัดลมระบายความร้อนสองตัวนะครับ ขนาด สาม นิ้ว นะฮะ ก็ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูสักเพลงหนึ่งนะครับ เราเริ่มจากเสียงกลางก่อนนะครับ อ่ะแยกเบสอิสระครับตัวนี้
หลับตาไว้ผู้สาว
เสียงกลางนะครับ
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อร
เอาเรามาฟังเบสกันดูนะครับ
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
นี่เบสครับเบส
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่
โอเคนะครับมันนานเกินไปแล้ว จะคุยไม่จบนะครับ ก็อันนี้บอกราคาได้นะครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ รวมส่งครับ ถ้ามารับเองก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ โอเค เจอกันในคลิปหน้านะครับ